ได้เชื้อฝรั่งจากพ่อเต็มๆ น้องเจคอป ลูกชายของน้ำฝน กุลณัฐ ลูกรักพระเจ้า เกิดมาหล่อเลย โตเร็วมากเลย เผลอแป๊บๆจะอายุครบ 3 เดือนแล้ว สำหรับน้องเจคอป วินเทอร์ ลูกชายคนเล็กของนักแสดงสาวน้ำฝน กุลณัฐ และสามีหนุ่มชาวอเมริกัน หลังลืมตาดูโลกเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งสาวน้ำฝนก็คอยอัปเดตภาพน่ารักน่ารักของสองพี่น้อง ทาเรียและเจคอบ ให้ติดตามกันในอินสตาแกรมอยู่เป็นประจำ ล่าสุดแม่น้ำฝนก็ได้โพสต์ภาพ baby เจคอบส่งรอยยิ้มหวานๆ เผยดวงตาแป๋วแหวว พร้อมแคปชั่นว่า ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy โอ้โห ลูกเอ๋ย หล่อออร่าแต่เด็กเลย ได้ความฝรั่งจากคุณพ่อมาเต็มๆ เป็นคุณแม่ลูกสองป้ายแดงหมาดๆ สำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่น้ำฝน กุลณัฐ หลังเพิ่งคลอดลูกชายคนที่2 น้องเจคอบ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากจะสร้างความปลื้มปริ่มให้กับคุณพ่อแล้ว คนที่ดีใจมากที่สุด เห็นทีจะเป็นพี่สาวคนโต น้องทาเรีย ที่ทั้งกอดทั้งอุ้ม และช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องชายอย่างขมักเขม้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวน้ำฝน ได้ลงภาพสุดน่ารักของลูกชายสุดที่รัก น้องเจคอบแบบเต็มๆ บอกเลยว่าความหล่อฉายแววมาให้เห็นตั้งแต่เด็กเลย จมูกโด่งเป็นสันพุ่งมาก นี่ขนาดยังแค่ 3 เดือนเท่านั้น ความหล่อยังชัดขนาดนี้ เชื่อว่าโตขึ้นมาอีกนิด ความหล่อต้องพุ่งแรงมากกว่านี้อย่างแน่นอน